ไข่มดแดง ต้นหอมครับ ชูรสเรียบร้อยก็ ใช้หอมนั่น พร้อมเสิร์ฟครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ก้อยไข่มดแดงพี่น้องครับ ไข่มดแดง
ต้มใส่ปลา
ผักหวานผักหวาน
ผู้ใดไปปั๊ม ฮะ ผู้ใดไปปั๊ม ใส่ก็ไปไง ของปั๊มต้นของหวานไง เปิดน้ำ
ล่างขอบมันออกครับผม
ใกล้ๆไปเติม เติมไปนะ อายุอ่อนเติมไปกันเป็นตัว เอ้ยตาเนี่ยได้ไปเติมให้
ผลงานวันนี้ครับ2.5 กิโล เท่าไหร่3 โลเลยติ
เบิดดีๆเหลืออันเดียว
อันเดียวนี่วะถ้าว่าหนักอยู่เด้
โอ้หนักอยู่เนาะ
3 โล ไข่มดแดง
โอ้สวน
ไข่ไงเนาะ
งามแท้ว่ะ
แล้วไปได้เท่า
อันพอเราไปถ้าเจ้าอันนี้ก็งามด้วยนี่ ที่มันท่านตรงเบิดสุดตัวนี่ตรงเบิดนี่ เรื่อยว่า ขาวจูนพูนดีดี เรียกว่า
เห็นเป็นบางอยู่พูดใต้เนาะอยู่บ้านเขาเนาะ ก็หน่วย
ชืบวันนี้เสนอเมนูก้อยไข่มดแดงครับพี่น้องครับ วันนี้ซื้อไข่มดแดงมาจาก ไปยามบ้านครับผม วันนี้ เราจะทำเป็น 3ลักษณะครับก็คือ1อันนี้สิเป็นไข่ตรงๆมันครับไข่ตรง ใส่ลงไป ไข่ตรงครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมสิใส่ ไข่ที่มันมีแม่มันติดมานำครับก็คือตัวมดแดงติดมานำครับเพื่อที่จะให้มันสมครับ ผมว่ามันจังสิ มีรสชาติของความเปรี้ยวนะครับโดยที่บ่ต้องใส่มะนาวหรือบักส้มครับ ใส่จากนิดน้อยนะครับบ่ใส่หลาย คือโตมัน เก็บ เศษ ใบไม้ออกจักหน่อยครับ โอเคล้างแล้ว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นพวกไข่ผาก ตัวแม่เป้งมันครับตัวมดมันครับตัวที่ไข่น้อยๆนะครับที่มันบ่ตรงปานใด ใส่รวมไปครับ น้ำปลาร้าครับ ชูรส น้ำปลาครับ พริกป่น เผ็ดหน่อยเผ็ดหลาย ข้าวคั่ว หอม ซิมเบิ่งพี่น้องครับ ซิมคำยังไง ซิมเบิ่ง แซ่บแล้วครับพี่น้องครับรสชาติได้แล้วครับ เครื่องปรุงกับบ่มีหยังหลายครับ น้ำปลาร้าครับน้ำปลาผงชูรส พริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วครับแล้วก็ หอมแดงซอยแล้วก็ต้นหอมครับ ปรุงรสเรียบร้อยก็ ให้หอมแล้วก็ พร้อมเสิร์ฟครับ กับข้าวเหนียวร้อนๆครับพี่น้องครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ก้อยไข่มดแดงครับพี่น้องครับ มา เชิญรับประทาน